เศร้าจากเทือนี่ นี่ครับผม ตลอดครับผม อุ้ยนี่ครับผม เสร็จหาอีกครับผม ว่ามานอีกบ่ครับผม โอเค สวัสดีครับผม ผมศักดิ์ช่องพีชรอยครับผม มื้อนี้ก็สิพากับปลาเก็บเห็ดนำไปรอบเบิ่งว่าเผื่อมันมีเห็ดครับผม ว่าสิมานเห็ดหยังไงครับผมเดี๋ยวแล้วนี่อยู่บนดอยเลยครับเด้อ อันนี้ผม โอ้พี่น้องมาเจอเห็ดหนางัวผม อันนี้เอิ้นเห็ดหนางัวนะครับเด้อแม่นบ่ นี่ครับผม เห็ดอันนี้ใช่ไหมมัน ยังเกาะมันบ่ค่อยเสียบมัน ยังเกาะ เฟื่อนๆยังได้บอกบ่ถึงบอกบ่ถึงพี่น้องดูดิ นี่แต่ว่าดอกใหญ่ครับผมเห็ดหนางัวครับผมแต่ว่าบ่เก็บแล้วครับผมเดี๋ยวมันยังได้ดอก มันบ่ค่อยแซ่บหรือยังไง โอ้พี่น้องดอกนี้ใหญ่ขนาดครับผมดูดิ มันเน่าแล้วครับผมเห็ดผึ่งคลามครับเนาะ อุ้ยพี่น้องบุญเนี่ย เบิ่งไทยเบิ่งคล้ายๆนะครับเด้อขอโทษเด้อกล่องอันนั้นนิ้วดิ มาฝนตกตลอดเลยมันเน่าพี่น้องดูดิ อันหนึงนี่อิ่มเลยครับครัวหนึ่งครับผม พี่น้องผมว่าสิไปลองเบิ่งเห็ดหยังก็ เห็ดมันปูเลยครับเนาะว่าที่ผมเคยเก็บมันขึ้นบ่ครับไปลองไปเบิ่งน้ำกันครับผม ว่ามันมานบ่ ไปเบิ่งน้ำกันครับผม ปื๊ดพี่น้องขึ้นแล้วครับผม นี่ครับผมมันขึ้นครับผมขึ้นเป็นสีครับผมเนาะ ฝนมันตกตลอดเลยครับผมบนดอยโอ้พี่น้องนี่ขึ้นแล้วครับผมพี่นี่ครับผมโอ้ยนี่ พี่น้อง เพื่อขึ้นเป็นวงกลมครับผมพุ่นออมพุ่นนะโอ้หอดพุ่นครับผม นี่นี่นี่ฮอดนี่ ออมเป็นวงกลมครับผมนี่ออมมานี่ครับผมนี่ดอกนี้ครับผม ไปพี่น้องเก็บครับผม พี่น้องครับผม นี่ ฝนมันตกแฉะมืดครับผม อู้ดอกนี้ครับผม นี่ โอ้มันเละบ่ครับฝนมันตกซื่อๆเด้อพี่น้องเนี่ยมันบ่ทันแก่เด้อครับผมแต่ฝนมันตก ดอกนี้ครับผม อือหือ นี่ครับผม ฝนตกหนักพี่น้องโอ้จนเกือบแก่ มาตกสุมือฝนเนี่ย ปื๊ดพี่น้องดู นี่ครับผม ดอกนี้บ่เอา นี่ครับผม นี่ ฝนตกตลอดเลยโอ้ยตายเลยพี่เอ้ย นี่ครับผม นี่โอ้ดอกอ่อนขนาดนี้อันนี้ นี่ครับผม ฝนตกตลอดเลยครับผมบนดอยตัวเนี้ย แค่ฝนตกเนี่ยมันเห็นเน่าไว้พี่น้องแล้วก็เห็ดละโงกมันจะขึ้นแล้วก็เน่าแบบนี้แหละ แต่นี่ก็ว่าท่านเน่าเป็นมันถึกฝนซื่อๆเดี๋ยวมันก็ถ้าถึกแดด ถ้าฝนบ่ถึกฝนมันก็สิแข็งแน่พี่น้องเนี่ยเห็นแล้วเนี่ย โอเคครับผมขออธิบายนิดนะครับเรื่องบนดอยเนี่ย ฝนจะตกแบบนี้ตลอดนะครับถ้าเกิดว่าเฮาสิไปนาไปไฮ่เนาะถ้าตื่นเช้า2 โมงเช้า7 โมงเช้าเฮาไปนาเลยครับผมเฮาบ่ต้องถ่ายฝนหยุดเลยครับตามหลักเนี่ยฝนมันบ่หยุดมันเป็นจังซี่พี่น้องบนดอย มันชื้นแห้งแล้วมันจะตกจังซี่แล้วก็มันก็บ่มีแดดเป็นในเรื่องจริงครับผมแล้วก็มันสิบ่มีแดดดอกมันถึงฮอดเดือนพฤศจิกาเลย มันบ่ค่อย บางเทื่อ2 เดือนพี่น้องพ่อแดดแค่ครึ่งชั่วโมงแดดมันจะให้เห็นคือเฮาอยู่ขั้วโลกเหนือนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับบนดอยมันเป็นลักษณะนี้ ต้องให้รอให้ฝนหยุดเฮาสิไปไสบ่ได้เลยนอนอยู่แต่บ้านแต่เวลาไปเฮ็ดงานก็ไปแบบนี้แหละ เวลาไปไฮ่ไปนาก็ไปตากฝนจังซี่ไปเลยเพราะมันฝนตกแบบนี้แต่ตกบ่แห้งบ่ครับผมเนี่ย โอเคครับผมที่ไปเบิ่งนะครับเนาะคลิปนี้อาจสิบ่ค่อยยาวผมที่ว่าฝนมันตกนะครับเนาะอาจจะให้พยายามสิหาเต็มตะกตาแล้วก็สิปิดคลิปครับผมว่าฝนมันตกเนาะสิไปตั้งโต๊ะก่อนใหม่ครับผมโอเคผมไปเบิ่งนำกันครับผม ครับผม แม่มันกินครับผม อุ้ยกิ่งไปแล้ว นี่ครับผม นี่ ฝนตกตลอดเลยโอ้ยตายเลยพี่เอ้ย นี่ครับผม มันเกินซีครับผมพูดออกไม่พูดครับผม อ้อมเป็นโค้งไปเลยพุ่นครับโค้งเป็นวงรีพุ่นหอดข้างล่างผมไปเบิ้งข้างล่างนะครับเนาะ จะพาไปเบิ้งครับผม นี่ครับผมขึ้นมาทางนี้ นี่ครับผม นี่เบิ้งออกมานี่พุ่นเป็นสายแล้วผมอู้อ้อมไปโค้งไปพุ่น แต่ว่าพี่น้องพุ่นหอดข้างล่างพุ่นนี่แต่ว่าดอกบัวใหญ่ครับผม อุ้ยนี่ครับผมแต่ใบใหม่นี่ไง นี่ มาพี่น้องเก็บครับ อุ้ยพี่น้องเอ้ย ดอกนี้ครับผม นี่ มันเน่าหมดพี่น้องมันมีอ่อนมีแก่แล้วก็ฝนมันตกตลอดครับผม โอ้ยเนาะเงินหลาย ตกมืดมืดเว้นพี่น้อง ตกยันปีใหม่ไปเลยพี่น้องฝนเนี่ยอยู่เนี่ย ตกคักตกแน่เนี่ย ตกจนเห็ดเน่าหมดเลยพี่น้อง ฝนตกอุ้ยตาย เบื่อกับฝนหลายพี่น้อง จะได้มันสิเศร้าจากเทื่อนี่ ตกฮอดพุ่นแหละปีใหม่พุ่น ตกกระดอกกระเดียไหมฝนเนี่ย โอ้ นี่มัน อันนี้มันหักพี่น้อง นี่ครับผมมันขึ้นสิครับผม นี่มานี่ ฝนตกตลอดพี่น้องเน่าเหมือนเห็ดพี่น้องครับผม โอ้พี่น้องขึ้นไปบนเนี่ยพี่น้องผมนี่นี่โอ้กองหนึ่งเบิ่งไงครับผมปุ่นน่ะ ป้าพี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งครับผม นี่ผมโอ้ ลื่นครับผมนี่นี่นี่ ครับผมนี่ นี่ครับผมเดี๋ยว เก็บอีกจากนั้นน่าจะเต็มกระตาพี่น้องกองนี่ข้างหน้าเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในครับผม พี่น้องใหญ่ๆครับผมดูดิ นี่ครับผม งามไปนะครับผมอุ้ยลื่นลื่นลื่น หัวทิ่มซะเนาะ อู้พี่น้องเอ้ย ทำเวลาเลยครับเด้อ ฝนตกครับผม อุ้ย โอ้ดอกนี้ครับผมเปิดพี่น้อง3ดอกเลยครับผม โอ้ยงัวหอมขนาด งามกันนะครับผม อุ้ยนี่ครับผม โอเคผมดีว่าจะหาให้มันเต็มกระตากว่านี้ครับผมจะนอยว่ามันสิมานบ่ครับลองไปหาอีกผมต้องย่างหาผมบ่ได้หาง่ายๆดอกครับว่า แต่ว่า กว่าสิได้คลิปนะครับเนาะเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าจะเต็มกระตามากกว่านี้เนี่ย เพราะว่าฝนเปียกพี่น้องยามเป็นไข่เป็นนี่ผมฝนเปียกหมดเลยผมตอนนี้ แต่ว่างามครับผมไปลุ้นน้ำกันครับผม ผมมาเจออีกกองนึงนะครับเนาะบัดนี้เขาจะเก็บกองนี้แล้วก็จะเศร้าพี่น้องเพราะว่าเปียกฝนหมดเลยครับผมดูดิ เอากองนี้กองเดียวพอเอาแค่เต็มกระตาก่อนพ่อพี่น้องเนาะ แล้วก็สิกลับพี่น้องไปหาเสื้อกันฝนก่อนอยากกันยุ่งยากยุ่งหลายขนาดยุ่ง ครับผมอู้งามขนาดครับผม ฝนตกบ่เศร้าเป็นตาลำคาญฝนครับผมคนละนายกับมันเนี่ย ถ้าเอิญมาตีกันเดี๋ยวก็ตีเลยได้อีหลีฝนนี่อีหลีเด่นพี่น้องว่าอีหลีเด้อแบบผม อู้ตกไข่ตกเน่พี่น้องตก7 มือบ่ทันได้เศร้าจักมืออยู่พี่น้อง เสื้อผมขึ้นล่าหมดแล้วโอ้ยยอมมันนะ คักขนาดครับผม อุ้ยนี่ครับผม พี่น้อง งามขนาดครับผม อุ้ยเนาะ สะอ่อนคักครับผมโอ้ย ฝนก็ตกดี โอ้พี่น้อง โอ้ยพี่น้องดูดิ โอ้เหลือใจหลายพี่น้องงามขนาดครับผม โอ้ดอกนี้ครับผม นี่ โอ้ดอกนี้ครับผม โอ้โห หุยนี่ครับผม จึงบ่บันนี้ อู้ โอเคครับผม EP นี้เอาซ้ำนี้นะครับเด้อพี่น้องเอาแค่เต็มกระตาก่อนครับผมบอกว่ามันบ่ไหวพี่น้องผมตากฝนว่ายานเป็นไข่ครับผม ผมยานเป็นไข่ผมตัวนี้เอาแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าจะไป ผมมันคือสิตกอยู่วันนี้จะไปหาเสื้อกันฝนมาเตรียมมาพี่น้อง จะไปหาเสื้อกันฝนมาก่อนแล้วก็มาเก็บใหม่หรือยังไงพี่น้อง ถ้าฝนบ่มาก็อาจจะไม่ได้มาถ้าฝนบ่ตกอาจจะมาเบิ่งก่อนครับผม สิลุยหาอีกครับผมว่ามานอีกบ่ครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็ได้เห็ด นี่ครับเห็ด มันปูไงครับผม หนักขนาดนี้เห็ดอันนี้เป็นเห็ดที่หนักนะคล้ายๆเห็ดเผิ่งพี่น้องแต่เห็ดนี่สิหนักกว่าถ้าฝนตกในหนักมันอมดินอมน้ำครับผม หอมขนาดของเห็ดอันนี้ครับผม โอเคผมจะได้ขอบคุณอะไรครับที่เข้ามาชมให้กำลังใจนะครับ FC ใหม่และ FC เก่าครับผมและขอบคุณอะไรที่สมา Subscribe ให้ครับผมขอบคุณอะไรครับผมแล้วก็มื้อนี้ผมก็ตากฝนพี่น้องยันเป็นไข่ที่ผมจะกลับไป เปลี่ยนชุดพี่น้อง ยันทากาศอยู่นี่ <laughs> ในกางเกงอยู่ในยันอยู่พี่น้องอยู่ปิ๊บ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 อยู่โอเคครับผมฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับว่าสิมานี่บ่ครับผมสวัสดีครับผม